มันมีข้อมูลใหม่คลิปใหม่ๆหลักฐานใหม่ๆเนี่ยออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะขยายความส่วนนั้นนะคะแต่เอาประเด็นนี้ก่อนเมื่อวานนี้พี่ชายของคุณแตงโมค่ะคือพี่ชายเนี่ยนับถือศาสนาพุทธส่วนคุณแตงโมเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะคะแต่พี่ชายบอกว่าเพื่อความสบายใจเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณไทด์-เอกพันธ์ค่ะคุณผู้ชมไปตรงนี้นะคะ ไปทำไม ร่วมนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคุณแตงโมตรงบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะพี่ชายของคุณแตงโมก็คือคุณดายศเดชจบนะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะก็ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆพี่ไทด์-เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะทั้งสองท่านพร้อมกับอีกหลายคนนะคะเดินทางไปยังท่าเทียบเรือพิบูลสงคราม1อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่พบร่างของคุณแตงโมนะคะ
นี่ครับ
โดยทั้งสองท่านเนี่ยได้นิมนต์พระสงฆ์
ผมขออนุญาตพูดนิดนึงครับ
ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณคุณแตงโม
นี่ก็คือพี่ชายพี่ น้องแตงโมนะครับพี่ยศก็กำลัง
แล้วก็นี่คุณผู้ชมที่เราได้เห็นพร้อมกันเนี่ยคือเป็นภาพที่มีการไลฟ์สดผ่าน Facebook
เข้า ไปตรงนะครับ ทำพิธีเชิญ
ในช่วงที่มีการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนะคะ
ได้มาพิธี
พี่ชายของคุณแตงโมบอกว่า
เชิญดวงวิญญาณ
คือเข้าใจแหละว่าน้องสาวเนี่ยก็คือคุณแตงโมนับถือศาสนาคริสต์ตัวเขาเองเนี่ยนับถือพุทธแต่เพื่อความสบายใจก็เลยทำพิธีเพื่อความ
การ อันนี้ก็คือ
เป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็อยากจะอัญเชิญดวงวิญญาณให้กับ คุณแตงโมด้วยการทำพิธีใช้เวลาสักประมาณกว่าชั่วโมงก็เริ่มทำพิธีตั้งแต่ท่าน้ำก่อนจะลงเรือไปยังจุดที่พบร่างคุณแตงโมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้มีการสวดมนต์แล้วก็ทำพิธีตามความเชื่อ เผากระดาษเงินกระดาษทองก่อนที่จะมีการถวายสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ พี่ชายของคุณแตงโมยังบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของน้องสาวเนี่ยไปสู่สุคติไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคะบอกว่ารู้สึกตื้นตันกับความรัก
คือผมจะมาทำพิธี เชิญดวงวิญญาณน้องนะครับ
ของ บรรดาแฟนคลับที่มอบให้กับ
ถึงน้องจะเป็นคริสต์นะครับ แต่ว่าผมเป็นพุทธนะ
คุณโม นะคะ พี่ชายยังบอกฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือ
ความเชื่อ ในเมื่อเราเจอร่างแล้วเราก็ต้องเชิญดวงวิญญาณ
ทุกทาง
ครับ
น้องด้วยนะ
ให้กับครอบครัวนะคะ
อืม
อันนี้ได้ความร่วมมือจาก นี้ผม เห็นแล้วผมตื้นตันมาก นี่คือเป็นดอกไม้ที่คนที่ ร่วมแสดงความไว้อาลัยกับน้องโมนะครับ ประชาชนที่รักน้องโมนะครับ นำดอกไม้มาวางไว้ที่ท่านะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ทำให้รู้ว่า น้องผมเนี่ยมีคนรักมากนะครับ ยังมีคนรักมาก ผมดีใจแทนน้องสาวด้วยนะ
คือพี่ชายบอกว่าสิ่งที่มันสะท้อนได้อย่างหนึ่งคุณผู้ชมเห็นดอกไม้ที่ปรากฏอยู่หน้าจอใช่ไหมคะนี่เหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ย
ผมมาที่ท่านะอันนี้ผม เห็นแล้วผมตื้นตันมาก นี่คือเป็นดอกไม้ที่ คนที่
เอาไปวางไว้เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับคุณแตงโม
ร่วมแสดงความไว้อาลัยกับน้องโม
อืม
จริงๆแล้วแฟนคลับคุณแตงโมเนี่ยมีเยอะมากทั้งที่แสดงออกด้วยการกระทำแบบนี้และบางคนอาจจะไม่ได้
นะครับประชาชนที่รักน้องโม นำดอกไม้มา วางไว้ที่ท่า
อืม
แสดงออกแต่เข้ามาในโลกโซเชียลมีเดียมาแสดงความอาลัยกับคุณแตงโมเยอะมากนะคะ
เยอะ บางช่อดอกไม้ที่วางเขามีการเขียนจดหมายถึงคุณแตงโมด้วยนะ
ใช่
นะฮะแต่ว่าก็โอเคละถึงแม้คุณแตงโมจะไม่ได้อ่านแต่ก็หวังว่าวิญญาณคุณแตงโมจะรับรู้เนาะ
รับรู้ได้
สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ